แต่ละรุ่นผมว่าบริบทของสังคมแล้วก็วิสัยทัศน์ก็เปลี่ยนไปแล้วก็มาถึงรุ่นผมที่มองว่าทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยมันมีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับความสำเร็จของคนเราหรือธุรกิจเราเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่เป็นหลักปีนะครับแต่วัดกันที่หลักสิบปีเป็นทศวรรษนะครับ
เตรียมพบกับ festival สุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่ตอบโจทย์ทุกมิติสำหรับคนทำงาน สี่ เวทีครอบคลุมทุกความต้องการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กูรูแถวหน้าของไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ Expo Booth จัดเต็มในงานเดียว สิบ เวิร์กช็อปฮิวใจ เข้าร่วมงานฟรี ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้
เอาความถึงรุ่นคุณทวดนะครับความจริงเราก็เริ่มต้นมาจากการซื้อมาขายไปที่นอนก่อนนะครับก็ในยุคนั้นเนี่ยที่นอนก็จะเป็นสินค้าที่ผลิตโดยชุมชนในย่านตลาดน้อยนะครับ
อืมครับ
ข้อเสียก็คือว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยทุกครั้งที่สั่งที่นอนเนี่ยก็คือต้องรอนะครับเนื่องจากที่ที่นอนในสมัยนั้นเนี่ยเป็นที่เป็นสินค้าสั่งผลิตนะครับไม่มีสต็อกนะครับ
ครับ อืม
ก็พอสมัยคุณตาเนี่ยคุณตาก็เลยมองเห็นประเด็นนี้นะครับก็เลยมองว่าเออแทนที่เราต้องซื้อมาขายไปแล้วปล่อยให้ลูกค้าของเราเนี่ยรอที่นอนเราก็น่าจะมี
ครับ
capacity ในการผลิตสินค้าเองเลยนะครับ
ครับ
ก็เลยมองว่าเราน่าจะร่วมมือกับคนจากชุมชนตลาดน้อยเนี่ยในการผลิตที่นอนเลยครับ
อืมครับ อืม
ส่วนพอมาถึงยุคของคุณพ่อคุณแม่ครับก็คุณคุณแม่ก็คือแต่งงานกับคุณพ่อนะครับแล้วก็จากนั้นก็มองเห็นว่าตลาดที่อยากที่จะไปจับต่อเนี่ยคือน่าจะเป็นโรงแรมระดับพรีเมียมนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยอันนี้เราพูดถึงช่วงปี
ครับ
เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับช่วงทศวรรษนั้นนะครับก็ในยุคนั้นเนี่ยที่เออโรงแรมระดับห้าดาวก็จะต้องนำเข้าที่นอนจากต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เลยมองว่าเอออันนี้เป็นตลาดที่น่าสนใจที่เราน่าจะสามารถที่จะจับเข้าถึงได้ครับแทนที่จะปล่อยโอกาสนี้ไปนะครับก็เลยออกมาเออเปิดบริษัทของตัวเองครับก็เปิดโรงงานใหม่นะครับก็มาถึงรุ่นผมที่มองว่าทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยมันมีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็เลยมาดูเรื่องของ esg เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ
ครับ
ความไม่เท่าเทียมกันในสังคมครับก็เลยเป็นโจทย์สำหรับการสร้าง
อืม
business model ใหม่ขึ้นมาครับก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่สี่แล้วกันในในตระกูลที่เราทำกันมานะครับเกือบหนึ่งร้อยปีใช่ครับเพราะว่าแต่ละรุ่นผมว่าบริบทของสังคมก็เปลี่ยนไปครับแล้วก็วิสัยทัศน์ของแต่ละรุ่นก็คือเปลี่ยนไปด้วยครับก็คือเปลี่ยนไปตามนั้นแต่ว่าทุกทุกรุ่นเนี่ยเราก็มีการใช้องค์ความรู้ใช้
ยาวนานมากเลยครับ อืม อืม
connection ใช้ประสบการณ์ของรุ่นก่อนครับในการต่อยอดก็เหมือนกับเป็นประเพณีของของของครอบครัวเราในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืมครับไม่แน่ใจว่าคุณต้นได้หลักแนวคิดในการบริหารงานของทางที่บ้านยังไงบ้างบ้างไหมครับ
อย่างแรกเลยเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับก็คือเราก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับทำตามที่พูดนะครับอย่างคุณแม่ก็จะสอนว่าเออเราก็ต้องพยายามที่จะทำตัวเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับก็คือถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาอะไรมาเนี่ยเราก็น่าจะต้องพยายามช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหานั้นให้ดีที่สุดนะครับ
อืมครับ ครับ อืม อืม
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจมันเดินมาได้นะครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากคุณพ่อก็ในเรื่องของเออเวลาครับทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่จะเกิดผลขึ้นนะครับแล้วก็ความสำเร็จของคนเราหรือธุรกิจเราเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่เป็นหลักปีนะครับแต่วัดกันที่หลักสิบปีเป็นทศวรรษนะครับ
อืม
คือสิ่งที่สำเร็จชั่วข้ามคืนอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนก็ได้นะครับสิ่งที่เราน่าจะโฟกัสคือทำยังไงถึงจะมีไอเดียธุรกิจที่มันทำแล้วเนี่ยมันไปต่อได้ยั่งยืนเป็นหลักสิบ สิบปีไปอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เรื่องของการ ใช้คนนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเองก็ไม่ได้เก่งในทุกเรื่องนะครับไม่ได้เก่งที่สุดแน่นอนเราก็ต้องพยายามหาคนเข้ามาร่วมงานกับเราให้ดีครับแล้วก็อาศัยคนเหล่านี้เนี่ยในการที่จะพัฒนาธุรกิจของเราต่อไปครับก็คือ
อืม อืม
put the right man to the right job นะครับเออถ้าเกิดที่ได้จากคุณตาก็คือเรื่องเรื่องของการต้องลองทำอะไรใหม่ๆนะครับเพราะในยุคของคุณตาก็คือมีการทำอะไรใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่เนี่ยครับมาผลิตที่นอนเองนะครับแล้วก็มาถึงการตั้งโรงงานที่นอนฟองน้ำแห่งแรกนะครับของไทยแล้วต่อมาคือเป็นที่นอนเป็นโรงงานที่นอนสปริงนะครับแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
อืม ครับ
คุณตาก็เลยจะสอนว่าถ้าเกิดมีสินค้าหรือบริการอะไรที่ยังที่เราคิดว่าน่าจะเป็นที่ต้องการในตลาดตอบโจทย์ของลูกค้าแล้วยังไม่มีใครทำเนี่ย
ครับ
ลองทำดูนะครับก็ถึงแม้ว่าเนี่ยครับไม่มีใครลองทำแล้วมันอาจจะดูยากครับแต่ถ้าเกิดเราลองทำอาจจะ work ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าก็เป็นการที่จะช่วยลูกค้าอีกทางหนึ่งนะครับ